ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รีวิวให้เห็นแบบ real time เลยนะครับ DJI T40 อันนี้ภาษาจีน ผมอ่านไม่ออก เฮ้ย ยังเจ๋ง เนี่ยครับ
ยังตื่นเต้นเลยอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยใหญ่นะ กองใหญ่มาก เดี๋ยวเรามารีวิวกันใกล้ๆกันเลยดีกว่า ซื้อวันนี้แถมทอง
ใช่
T40 แถมไหมครับ
แถมครับ
แถม เฮ้ย มาดูใกล้ๆนะ เฮ้ย ผมตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ย เร็วดิ
มัน
ลูกค้าก็อยาก
ระดับความสูงประมาณเท่าเอวครับ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แทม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 เฮ้ย เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
กิน เฮ้ย กินแบบใหม่ๆเลยอะอ่ะยกครับ ลูกกระจอก หูใหญ่ปะ
โอ้
เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ทุกคน T40 ยกครับอึ๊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 บใบพัดแบบสุดอลังการอะงานสร้าง
1 2 3
เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ย กล้องขนาด 1,200 ระดับความแจ่มนะ 1,200 เลยนะ ยังแจ๋วอะ
ไปที่เดิม
อันนี้กระเป๋าเจมบอลยังมีอยู่นะ ยังแจ๋วอะ มาสักทีนะครับ มาแบบยักษ์ใหญ่ มาแบบเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว แกะไปได้ไหมแกะไปได้ไหมผมมือบอลแล้วนะ <laughs> ผมมือบอลแล้วนะ
ดูได้ใช่ไหมแกะได้ใช่ไหม
แกะเลยแกะเลย
เดี๋ยวเอาคัตเตอร์
เดี๋ยวกลางเลยครับ เฮ้ย ยังเอาอ่ะ
มีพัดล่างด้วยอ่ะ
ตึงจัด ตึงจัด รุ่นนี้บอกเลยว่าตึงจัด
เนาะฝากไปด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกันแล้วน้องโจ
เฮ้ย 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 โห ตื่นเต้นอยู่คนเดียวอะฟังเสียง ฟังเสียง
ขอบคุณ
โอ้
เห็นนั่งฟังกัน บางคนก็ นะครับเข้าใจนะผมเข้าใจเขาเข้าใจ
ตึงจัด
นะครับเราเข้าใจ
รุ่นนี้ตึงจัด
อย่างนี้เนาะกระตุ้นกันหน่อยนะครับ
เอามาอะ
พักเบรกตอนนี้เบรกพร้อมแล้วพักเบรก 15 นาทีนะครับ
มาครับ ไล่อ้อยไล่มันสัก
15 นาทีเนาะนะครับรักษาเวลาเพื่อให้เราเลิก
10,000 ไร่
ทุเรียน
ตัวนี้เอาอยู่ครับ
จะอะไรจะสูงขนาดไหนมาเลย
มาเลย
ถ้าไม่รักษาเวลาจะบ่ายโมงเนาะ15
เอาอยู่ครับ
นาทีเบรกด้านหลังครับห้องน้ำมีทางนู้นนะครับ
ลองมาเห็นชัดๆเลยโอ้โห สองตัวประกบซ้ายขวาเตอร์
เชิญครับ
ดูยีซีดิ
ใหญ่ปะ ลองวัดช่วงแขนดิอ้าแขนดูดิอ้ามือรับดิ เนี่ย <laughs> เท่าแขนอะ นี่ครับ อันนี้คือมีถังบอก4 ลิตร 60เฮ้ยยังเอาว่า เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว อันนี้เป็นตัว T20 Pro นะครับ เราก็มีมาด้วย
ตัวนี้ซื้อสวยมาก
เฮ้ยกลางฝั่งนี้ได้ไหมก็ตอนวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อโดรนตอนนี้แถมทองนะครับ มูลค่า 2,000 บาทนะครับ รับส่วนลดด้วยนะ ตัวนี้มีส่วนลดด้วย ทักกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามราคาได้นะครับ มีของครับ จองวันนี้มีของได้เลยครับ ท่านใดที่สนใจโดรนก็ทักมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0824542619 หรือไม่สะดวกโทรก็ ทักมาในเพจได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำทุกรุ่นทุกประเภทเลยนะครับ มีแล้วก็ระบบดาวน์ผ่อนเงินสดก็ได้นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ